สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนครับผม วันนี้ก็มีอีกหนึ่งข้อมูลดีๆมานำเสนอ เพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ เพื่อนำไปเป็นข้อมูล ในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คลิปนี้ก็เป็นรวมหวยซองคู่มือเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปกเหลืองนะครับผม ดูด้านในต่อนะครับ ไปที่ด้านหน้านะครับ ช้าๆนะครับ แคปหน้าจอนะครับผม แล้วเพื่อนสมาชิกก็นำไปเทียบเทียบ ดูกับคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ว่าอาจารย์ท่านไหนเข้าไม่เข้า ผม ก็หมดแล้วครับผม ครับคลิปวิดีโอก็จัดขึ้นทำขึ้นเพื่อ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทางผู้จัดทำไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ ข้อมูลดีๆที่ทางผู้จัดทำได้นำมาเสนอนะครับผมสวัสดีครับโชคดีครับ